ดวงชะตาผู้ที่เกิดทั้ง4วันต่อไปนี้จงตั้งใจฟังให้ดีวันเกิดที่1ได้แก่คนที่เกิด ในวันศุกร์ดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์นั้นเป็นคนที่มีบุญเก่าคอยหนุนนำชีวิตดวงชะตาดีตั้งแต่ต้นคนเกิดวันศุกร์สีมิตรไม่ค่อยลำบากสักเท่าไหร่เพราะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลืออาจจะพบปัญหาและอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ทุกครั้งคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นคนที่ชอบสนุกสนานและมีเพื่อนมากมาย เพราะเป็นคนที่อัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงงอถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ลำบากการงานถือว่าประสบความสำเร็จเปิดรับสิ่งใหม่ๆเรียนรู้เพิ่มจะ มีโอกาสดีๆเข้ามาชีวิตของท่านจะมีแต่ความสุขสมหวังคนที่เกิดในวันศุกร์ต้องหมั่น ทำบุญทำทานเพื่อต่อดวงชะตาให้ทจกละแกร่งยิ่งขึ้นดวงชะตามหาพอกสัตว์เปิดมีโอกาสที่ท่านจะได้รับโชคก้อนใหญ่วันเกิดที่2ได้แก่คนที่เกิดในวันเสาร์ดวงชะตาจะรุ่งฟุ้งแรงแบบสุดไม่อยู่ในบรรดา4วันเกิดเพราะคนที่เกิดในวันเสาร์ดวงชะตาลาซาโชคมักจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคนที่ เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น อยู่เสมอจึงทำให้ดวงชะตากล้าแกร่งตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ทำการทำงานก็จะมีผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนหากทำธุรกิจค้าขายก็มักจะมั่งคั่งร่ำรวยเป็นคนที่มีบุญบารมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดทั้งในชาตินี้ตัวท่านก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากจึงทำให้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ วันเกิดที่3ได้แก่คนที่เกิดในวันอังคารดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นเป็นคนที่ดวงแข็งที่สุดถึงแม้ชีวิต ในวัยเด็กคนที่เกิด ในวันอังคารจะลำบากยากจนหาเช้ากินค่ำแต่ด้วยความที่ลำบากยิ่งทำให้เป็นคนที่ขยันคนที่เกิดในวันอังคารเป็นคนที่มีบุญวาสนาเป็นคนที่มีบุญบารมีมากถึงแม้จะพบกับผลทดสอบชีวิตที่หนักหนาสาหัสก็ตามแต่พอก้าวเข้าสู่วัยกลางคนดวงชะตาชีพจะพลิกฝันจากหน้ามือเป็นหลังมือร้ายก็จะกลายเป็นดีด้วยความที่คนเกิดวันอังคารเป็นคนที่ขยันอดทน จึงทำให้มีโอกาสมากมายเข้ามาในชีวิตบวกกับดวงชะตาเปิดไม่ว่าท่านจะทอ มัมอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดวันเกิดที่สี่ได้แก่คนที่ เกิดในวันจันทร์ชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้นถึงคราวหลุดพ้นแล้วคนที่เกิด ในวันจันทร์เป็นคนที่มีรูปลักษณ์ภายนอกสวยงามและมีเสน่ห์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดคนที่เกิดในวันจันทร์เป็นคนที่เหล่าเทพเทวดาส่งลงมาเกิดจึงเป็นคนที่มีบุญบารมีมากและมีดวงชะตามาหาโภคทรัพย์เมื่อถึงเวลาดวงเปิดชีวิตของท่านไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด